ปล่อยตั้งนานยังไม่หมดนะครับ นี่คือตันนะครับ ตันระบบ ตันทิวตันระบบ มาแก้งานให้ลูกค้านะครับ การแรกก็คือคอมคอมน็อกนะครับ คอมน็อก คอมเอ่อฮิตาชินะครับ เปลี่ยนคอมเปลี่ยนคอม ทำราคาถูกนะครับ ก็เลยไม่ได้ล้างระบบนะครับ ก็ ความผิดก็ คร่าวๆนะครับ แต่ <coughs> ชะล่าใจนะครับ ได้ล้างระบบ ดีที่ลูกค้าไม่บ่นนะครับ <laughs>